พระบรมสารีริกธาตุคือพระบรมอัฐิของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลังจากถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระแล้ว โดยแบ่งพระบรมสารีริกธาตุเป็นแปดส่วน และถูกอัญเชิญไปก่อเป็นพระสถูปยังดินแดนต่างๆ อาทิ เมืองราชคฤห์ เมืองเวสาลี เมืองกบิลพัสดุ์ เมืองกุสินารา เมืองอันกัปปะ เมืองรามคาม เมืองเวทัพพีปะ และเมืองปาวา ส่วนพระอรหันตธาตุหรืออีกนัยหนึ่งคือพระธาตุ เป็นส่วนต่างๆ ของร่างกายของคนที่บรรลุธรรม เป็นพระอรหันต์ที่เหลือจากการถูกเผา และเหตุที่เรียกว่าพระอรหันตธาตุ เนื่องจากเป็นธาตุหรือกระดูกของเหล่าพระสาวกหรือสาวิกาของพระพุทธเจ้าที่กลายเป็นพระอรหันต์แล้วนั่นเอง
พระบรมสารีริกธาตุนะครับ คือความหมายก็คือว่าถ้าทางพุทธเราเนี่ยเราถือว่าผู้ที่สำเร็จนะครับ คำว่าสำเร็จก็คือหมดจดจากกิเลสนะ กระทำนิพพานให้แจ้งแล้วนะครับ ตามกระบวนการของพุทธศาสนาเนี่ย เมื่อเสียชีวิตไปแล้ว ผ่านกระบวนการของการถวายพระเพลิงหรือเผาไปแล้วนะครับ กระดูกคนธรรมดาเนี่ยก็กลายเป็นกระดูกกลายเป็นดินไปนะครับ แต่สำหรับพระอรหันต์นะขึ้นไปนะครับ พระอรหันต์ขึ้นไปนะครับ ก็จะมีกระดูกเป็นพระธาตุนะ พระธาตุก็คือแยกส่วนระหว่างดินน้ำลมไฟในร่างกายเนี่ยนะครับ ดินก็กลายเป็นก้อนแข็งๆ ไม่แปรสภาพอีกนะครับ น้ำนะครับ ก็กลายเป็นก้อนใสๆ นะครับ เรียกว่าเป็นโลหิตธาตุบ้างนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่แสดงสัญลักษณ์ของความไม่ไปต่อในภพหน้าแล้วนะครับ เรียกว่าไปสู่นิพพานแล้วนะครับ ชาวพุทธเราก็จะถือว่าเป็นเครื่องแทนในการระลึกถึงพระพุทธเจ้า ระลึกถึงพระอรหันต์นะครับ อันนี้คือความหมายครับ พระบรมสารีริกธาตุที่เชิญมาใน ณ โอกาสนี้เนี่ยนะครับ อัญเชิญมาจากประเทศเมียนมานะครับ ซึ่งพระสงฆ์ผู้ทรงพระไตรปิฎกแห่งโลกเนี่ย ซึ่งชื่อว่าท่านวังสะปาละลังการะเนี่ยนะครับ ท่านได้อัญเชิญมานะครับ เพื่อที่จะนะครับให้กับชาวไทย และก็ชาวเมียนมาที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ ได้มีโอกาสสักการะนะครับ ความสำคัญอยู่ตรงที่ว่าพระบรมสารีริกธาตุพร้อมพระอรหันตธาตุในชุดนี้นะครับ มีนอกจากที่จะมีพระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ก็ยังมีอัฐิธาตุของพระอรหันต์ที่เกิดอยู่ในสมัยพุทธกาลครบ 80 องค์ ในภาษาพุทธเราเรียกว่าเป็นอาสีติอรหันต์นะครับ คือพระสงฆ์ที่ได้รับการพรูฟยกย่องจากพระพุทธเจ้าว่าเป็นเลิศนะ ก็เรียกว่าเป็นครูใหญ่ 80 องค์ในยุคนั้นครับ ก็เรียกว่าในโอกาสที่ เดือนของวันแม่นะครับ ในทุกๆ ปี ท่านก็จะอนุญาตนะครับ ให้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุชุดนี้นะครับ ให้ชาวไทยได้มากราบไหว้ที่พระราชวังพญาไทนะครับ ในทุกๆ ปีครับ โดยปกตินะครับ ท่านที่เคยไปงานพระบรมสารีริกธาตุ พระเขี้ยวแก้วก็ดีจากจีน หรือจากอินเดียก็ดี เราจะเห็นว่าคนมากมายและไม่มีโอกาสที่ได้ใกล้ชิดนะครับ ในโอกาสอย่างนี้นะครับ เราจะได้มีโอกาสใกล้ชิดพระพุทธเจ้าและหมู่พระอรหันต์ทั้ง 80 นะครับ อาทิเช่นนะครับ พระโมคคัลลานะ พระสารีบุตรนะครับ พระอนุรุทธ เรียกว่าพระอัญญาโกณฑัญญะนะครับ วัปปะมหานามะอัสสชิเนี่ย ซึ่งปกติหาที่ไหว้ไม่ได้เลยนะฮะ ส่วนใหญ่เราจะเจอแต่เป็นรูปปั้น รูปถ่าย ตัวหนังสือนะครับ แต่พระธาตุของพระอรหันต์เหล่านี้ ตอนนี้หาแทบไม่ได้ว่าอยู่ที่ไหนนะครับ อันนี้เนื่องจากว่าที่พม่าเนี่ยนะครับ สถานที่เก็บพระบรมสารีริกธาตุส่วนหนึ่งเนี่ยได้พังทลายลงนะครับ จากแผ่นดินไหวก็ดี และแผ่นดินไหวหลายครั้งนะครับ ท่านก็เลยเอามาฝากไว้นะครับ มาฝากไว้เป็นการชั่วคราวนะครับ ให้คนไทยได้กราบไหว้นะครับ ในทุก 1 เดือนจะอยู่ที่ราชวังพญาไทครับ
เหตุใดต้องบูชาพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุ ตามความเชื่อโบราณ เผ่าชนทั้งหลายในอดีตถือว่ากระดูกคนเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในพระพุทธศาสนาเองก็นิยมเก็บกระดูกของพระพุทธเจ้า ไม่ว่าจะเป็นในยุคของพระพุทธเจ้าองค์ใดก็ตาม นับตั้งแต่พระพุทธเจ้าพระนามว่าทีปังกร มาจนถึงพระพุทธเจ้าพระนามว่าโคดม สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ถือเป็นเครื่องระลึกถึงพระพุทธเจ้าที่ปรินิพพานไปแล้ว นอกจากนี้ยังเป็นวิธีหนึ่งในการเผยแพร่ศาสนาให้แพร่หลายออกไป จึงทำให้พระบรมสารีริกธาตุ รวมทั้งพระอรหันตธาตุ ถูกอัญเชิญไปยังดินแดนต่างๆ นับแต่หลังพุทธปรินิพพานเป็นต้นมา
พระบรมสารีริกธาตุนะครับ และพระอรหันตธาตุนะ ในทางเถรวาทเรานะครับ หรือเรียกว่าทั้งทางพุทธศาสนาทั่วโลกเนี่ย ถือว่าเป็นเครื่องแทนนะ เป็นเครื่องแทนของการระลึกนะครับ เป็นวัตถุธาตุที่สำคัญ เพราะเป็นส่วนที่เคยนะครับ ดำรงพระชนชีพนะฮะ กับพระพุทธเจ้า กับพระอรหันต์เหล่านั้นๆ เพราะฉะนั้นเมื่อพระพุทธเจ้าได้อธิษฐานว่าเมื่อพระองค์ปรินิพพานไปแล้วนะครับ พระธาตุของพระองค์จะแตกเป็นเสี่ยงๆ เม็ดเล็กเม็ดน้อยนะครับ เพื่อที่จะให้ประชาชนนะครับ ที่ศรัทธาเนี่ยได้สักการะกราบไหว้ มีที่ไปขั้นต่ำสำหรับบุคคลที่ได้กราบไหว้พระธาตุเนี่ยคือสวรรค์ นะครับ แปลว่าคนที่มีความศรัทธาตั้งมั่นในศีล ยึดมั่นในพระรัตนตรัย ไม่ทำร้ายพ่อแม่นะครับ เมื่อไปได้กราบพระธาตุพระอรหันตธาตุ จะมีโอกาสที่จะพ้นนรกนะครับ พ้นนรกไปสู่สวรรค์ อันนี้พระพุทธเจ้ากล่าวไว้ในพระไตรปิฎกนะครับ เพราะฉะนั้นชาวพุทธเราก็ถือว่าเป็นเครื่องแทนเลยนะครับ เป็นเครื่องแทนที่จะเข้าถึงพระพุทธเจ้านะครับ ในทางศาสนาเราไม่ได้แค่เพียงว่าจะมากราบไหว้อย่างเดียว แต่เป็นเครื่องระลึกได้ว่าสุดท้ายชีวิตนะครับ จะไม่เหลืออะไรเป็นของเรานะครับ เป็นแค่เพียงเครื่องระลึกเตือนความจำไว้ว่านะ บุคคลนี้นะครับ ได้ปฏิบัติถึงที่สุดของความเพียรนะครับ อันนี้คือความหมายนะครับ ส่วนบุคคลที่ได้กราบไหว้นะครับ นอกจากได้ยกระดับจิตใจนะครับ ระลึกถึงพระธรรมคำสอนนะ แล้วยังได้ระลึกนึกถึงนะครับ พระธรรมพุทธเจ้าที่เรื่องของความมีอยู่ของนิพพานว่ามีอยู่จริง พระธาตุเป็นเครื่องพิสูจน์ครับ เมื่อเราไปถึงพระบรมสารีริกธาตุนะครับ หรือพระอรหันตธาตุ หนึ่งนะครับ พึงทำกายวาจาใจให้สะอาดพร้อมนะครับ สะอาดพร้อม สะอาดพร้อมคือหนึ่งนะครับ สะอาดในเรื่องของร่างกายกิริยาทั้งหลายนะครับ สำรวมระมัดระวังนะครับ อันที่สองคือเวลาสวดนะครับ สวดบทง่ายๆ เลย อิติปิโส สุปฏิปันโน สวากขาโต เรานี่แหละนะครับ ก็คือเจริญคุณของพระรัตนตรัย หรือจะเป็นบทย่อว่านะครับ นะฮะ อหังวันทามิ นะฮะ ธาตุโย อหังวันทามิ ทูระโต อหังวันทามิ สัพพโส นะ ติโลกนาถัง อภิปูชยันติ มีความหมายว่าข้าพเจ้าขอบูชานะ ธาตุของพุทธเจ้าพระองค์นั้นนะ ข้าพเจ้าขอบูชาพระพุทธเจ้าพระองค์นั้น ขอการบูชาเนี้ยจงเป็นมงคลแก่ข้าพเจ้านะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือบทย่อๆ นะ แต่ง่ายที่สุดคือไปสวดนะครับ อิติปิโส ภควโตนะครับ สวดไปอย่างเงี้ยนะ สวดเจริญพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณไปอย่างเงี้ยนะครับ ถือว่าเป็นการเข้าใกล้แล้วนะครับ แล้วพยายามมีโอกาสมากๆ ไปสวดทำให้เกิดสมาธินะฮะ หลายท่านได้พบปาฏิหาริย์สำคัญนะฮะ กับชีวิตมากมายครับ เมื่อเราได้มีโอกาสนะครับ มากราบไหว้นะ พระบรมสารีริกธาตุ แล้วก็พระอรหันตธาตุ ที่สำคัญคือทั้ง 80 พระอรหันต์นะครับ นับตั้งแต่พระปัญจวัคคีย์นะครับ แล้วในกลุ่มพระอรหันต์ทั้งหลายนะครับ มีพระผู้เป็นเลิศทั้งด้าน พระอานนท์นี่เลิศทางด้านของการอุปัฏฐากนะฮะ เราไปขอพรครับ เช่นพระอานนท์เนี่ยไปขอพรด้านการที่จะได้มีคนช่วยเหลือเกื้อกูล โดยเฉพาะท่านที่ทำงานเกี่ยวข้องกับงานเลขานุการ เพราะพระอานนท์เนี่ยเป็นเลิศของความเป็นเลขานุการนะครับ หรือนะท่านที่อยากปรารถนาลาภ ก็ได้บูชาพระศิวลีนะซึ่งเป็นพระอรหันต์ผู้เลิศในด้านของการเจริญในลาภ กราบไหว้ท่านเจริญด้วยลาภ อยากจะบูชานะ พระอรหันต์ที่เลิศด้วยปัญญาคือพระสารีบุตร นะครับพระสารีบุตรเนี่ยสมองผ่องใสเจริญปัญญาดีมองโลกตามความเป็นจริงได้เป็น นะหรือพระโมคคัลลานะผู้เจริญด้วยอิทธิฤทธิ์ท่านที่มีปัญหาชีวิตรู้สึกว่าชีวิตติดติดขัดขัดไปกราบครับแล้ว พอกราบเสร็จกลับมา สำรวมศีลห้าให้ระมัดระวัง นะระลึกถึงพระธรรมคำสอนให้ละเอียดมากขึ้น นะเว้นสิ่งชั่วทำสิ่งดีให้มากขึ้นแค่นี้ครับ ชีวิตก็ผ่องใสแล้วครับผม